ดึงดึงได้ดึงเลยดึงได้ดึงเลย อยู่กลางรง จะตายแล้ว เออนั่นแหละ นั่นแหละสวย ค้ำสามตัดลงด้วยนะฮะช็อตนี้ตัดลงเลยนะฮะ แทงไปไหนจ้า ดึงเลย เวอร์จัดเฮ้ยโปโปโปเฮ้ยโปเกิน รีบกลับไปช่วยเพื่อนเลย ใช่วะ สุดท้ายแม่งแมปสว่างเกินโปล็อกข้อว่ะโป
Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
อุ้ยอุ้ยเรียบร้อยขอคิวบ้างนะครับ อะไรเงี้ย โอ้ยขอไฟด้วยดิไม่มีส่วนร่วมอะไรเลย ดึงมาเลยดึงมาเลยรอคิวอยู่ ดึงมาดึงมา
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim.
เอ
I'm always working to change, but she's still lurking the same.
อมีส่วน ร่วมแล้วเว้ ย
I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society.
รอให้เมาไปก่อนนะเรา ค่อยเข้าตามทุกคน มันเหมือนเทรดหุ้นอะไรเราต้องให้เมาไปก่อนนะ
So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, only irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be.
ยังไม่มีเมาเลย อีกไปแล้ว
We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me.
ตาย
Thoughts build quick, causing different possibilities.
ใคร เข้ามามึงโดนหมด
Negative thoughts will cause different disabilities.
เรียบร้อย
So do better, work hard under pressure.
เกียมเลย ล่ะ
If you got no time, work smarter than ever.
เข้ามามึงโดนหมดใครเข้ามามึง โดนหมด
Don't ever let them tell you that you can't ever say never, and turn your mind into the truest of go-getters.
มันมีแข่งมันมีแข่ง แล้ว มึงกดทุกอย่างเลยแล้วกัน มีแข่งก็กดแข่งไปเลยน้องอุ้ย
If I want it, gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.
โอ้ไม่ได้คิวไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ไฮไลท์เลยอ่ะ ไฮไลท์นี่แล้วกัน
There ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it.
เอ้า
I won't give up till I'm on top, yeah.
สนใจเติมสแกง ซื้อขุยหลังหูสแกง กดไปที่ใต้ description ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
เซิร์ฟเบต้าตั้งแปดร้อยนะไม่ทำไม่ได้นะผม ของดี เฮ้ยวอลแคนวอลลีกก็ขึ้นแล้วโอ้กรรมชีวิตกู ดึงดึงได้ดึงเลยดึงได้ดึงเลย อยู่กลางรง จะตายแล้ว เออนั่นแหละ นั่นแหละสวย ค้ำสามตัดลงด้วยนะฮะช็อตนี้ตัดลงเลยนะฮะ แทงปลาไหลจ้า ถึงมาเลย เวอร์จัดเฮ้ยโปโปโปเฮ้ยโปเกิน รีบกลับไปช่วยเพื่อนเลย ใช่วะสกายแม่งแมปสว่างเกินโปล็อกข้อว่ะโป อุ้ยเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ กลับบ้านแล้วเพิ่งมา อุ้ยอุ้ยเรียบร้อยขอคิวบ้างนะครับ เอาเรื่อง เรื่องอย่างตึงเลยวะ เฮ้ยออนสลักแล้วว่ะ ไม่ได้แล้ว ต้องโชว์ร่างแล้วอ่ะ ให้เตะโชว์ให้เตะลำโชว์ เอาดิลำมาลำกลับไม่โกงเอาดิเกือบเว้ยเอียงตัวตามเลย โอ้ย ตีไปกี่ชั่วโมงแล้ววะสี่ชั่วโมงแล้วเหรอไวจัด ไหวคิว เยสเปิดอันตีใส่เลยเหรอ เถื่อนจัด อ๋อเอมเวลสิบสี่ทุกคนนะเอมเวลเยอะกว่าผมเวลหนึ่งนะ โอ้มันได้คิวหกตัวมาจากผมแล้วสี่ทุกคน ไม่กระเชื่อเลยอ่ะ มาจากผมแล้วสี่ตัวนะ โอ้ดึงอีกแล้วโอ้แก๊กคำเดียวรู้เรื่องครับผม แก๊กเอาให้แก๊กเอาให้ เฮ้ย เฮ้ยขอไฟด้วยดิไม่มีส่วนร่วมอะไรเลย ดึงมาเลยดึงมาเลยรอคิวอยู่ ดึงมาดึงมา เออมีส่วนร่วมแล้วเว้ย รอให้เมาไปก่อนนะเราค่อยเข้าตามทุกคน มันเหมือนเทรดหุ้นนั่นแหละเราต้องให้เมาไปก่อนนะ ยังไม่มีเมาเลย ไม่มีเมาไปเลยอ่ะเฮ้ยไม่มีเมาไปเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดีได้เลยอ่ะ มาแน่ มาแน่ <coughs> มาแน่ละ เชื่อผมแม่งมาแน่ละ ซอยนี้ไม่มีใครเคยพูดถึง ไม่โดนอ่าเนียนเนียนเนียน เนียนอยู่เนียนอยู่ เลมต้องดัน เดี๋ยวแม่งมาอีกกูบอกเลยเดี๋ยวมันมาแย่อีกทีนึงเฮ้ยมันมาวะ เลมต้องดันแล้วต้องคัดเลย อุ้ยไม่แม่นแล้วว่าไม่ใช่คุณสกายคนเดิมแล้วเอ้ยสกายเอ้ยไม่ใช่อันนี้คือคุณสกายคนเดิมโอเค โอ้โหกูจะจะป่วยแล้วเนี่ยไม่ทำอะไรเลย ได้ดึงมาสิดึงมาเลย อะไรดึงอะไร กูไม่ทำอะไรกูจะโหลแล้วเฮ้ย โอ้โหคัดหลังให้งามละเฮ้ย แปลกๆว่ะ ทำไมกูแปลกอย่างวะ ไม่จริง แปลกจัดเลยไม่รู้จะเข้าไงเลยทุกคนเมื่อกี้เนี่ย น่าจะอันตีไปหนึ่งหนึ่ง แล้วก็สอง เข้ามั่ว เมื่อกี้ตั้งใจจะไปคัดหลังให้เพื่อนนะจริงๆแล้วเราเจตนาดีนะ ตายแน่ ดาวสิบห้าเลย ไป มาโดนไปดิโดนหิ้วปีกไปแล้ว ตาย ใครเข้ามามึงโดนหมด เรียบร้อย เตรียมเลยล่ะ เข้ามามึงโดนหมด ใครเข้ามามึงโดนหมด มันมีแข่ง มันมีแข่งแล้ว มึงกดทุกอย่างเลยแล้วกัน มีแข่งก็กดแข่งมาเลยน้อง อุ้ย โอ้ ไม่ได้คิว ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ไฮไลท์เลยอ่ะ ไฮไลท์นี่แล้วกัน เอ้า ปี๊ดเลย ผมนี่ ปี๊ดเลย โอ้โห ปี๊ดเลย ผมนี่ถึงกับปี๊ดเลยฮะไอ้นี้ เฮ้ย กูไม่อยากจะเชื่อเดี๋ยวกูจะตายอย่างนี้อ่ะ แล้วบาราโบสอีกแล้วอ่ะ โอ้โห เข้ามือจริงๆอ่ะ สกินอะไรวะนะ สวอนเลกเหรอ เฮ้ย มีชุดนี้ด้วยเหรอวะ สวัสดีครับน้องแบงค์คุยไทยนะสวัสดีครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับ